สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตุ๊กตานะคะ วันนี้ตุ๊กตาจะนำเสนอ Toyota Avanza นะคะ 1.5G ค่ะ เป็นรถปี 2016 นะคะ ขายในราคา 399,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ ได้ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ กระจังหน้านะคะจะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 15 ยางปี 2019 ค่ะ ได้เป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวมาพร้อมกับกระจกมองข้างค่ะ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ภายนอกสำหรับรถ 7 ที่นั่งขนาดเล็กนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟดวงที่ 3 ด้านบนให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุดนะคะ ด้านล่างค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ จะเป็นสภาพนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ แถวที่ 3 นะคะ ถ้าเราไม่พับเบาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับถ้าพับเบาะขึ้นนะคะ จะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราพับเบาะขึ้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารและก็ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ยางนะคะ เรามียางอะไหล่ให้นะคะ จะอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ฝั่งคนขับค่ะ จะได้ระบบนะคะเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีที่วางของวางแก้วได้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับออโต้ค่ะ ก็คอนโซลกลางเลยนะคะ มีแอร์อยู่ตรงข้างบน 2 ช่องเลยนะคะ เครื่องเล่น CD นะคะ USB ค่ะ AUX นะคะ แอร์ปรับมือหมุนค่ะ มีช่องวางของนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้เกียร์บันไดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางของให้นิดหน่อยนะคะ คันนี้เลยก็จะได้เป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะคะทำระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างเหมือนกันนะคะ จะมืดนิดนึง ประมาณนี้นะคะ กว้างเหมือนกันนะคะ ตรงประตูนะคะ ก็มีช่องเก็บของอะไรให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราพับเบาะลงได้นะคะ ไว้สำหรับ เวลาแถวที่3เขาจะขึ้นมานั่งนะคะ จอจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ขอโทษลืมเปิด ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ รอยน็อตนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ เท่ากันทุกจุดนะคะ รถร้านของเรานะคะ จะไม่มีรถชนหนักตัดต่อจมน้ำกับสีพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆเลยค่ะ เครื่องแน่นนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะคะ ฝากระโปรงนะคะ สวยนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถที่บริษัทเราได้เลยนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ตรงมาสุดซอยเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เวลามีรถเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ